Triumph T หนึ่งร้อยยี่สิบ จัดทรงมาหล่อๆครบๆเลยนะครับเพื่อนๆ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด มากับสีแดงกับสีเทานะครับ Cransberry Red Aluminium Silver คันนี้เราเปิดไว้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น กระเป๋าครบ ท่อครบ มี X ไปด้วย ตามมาดูครับ จัดทรงมาให้หล่อๆอีกหนึ่งคันนะครับ นี่ crash bar การ์ดหม้อน้ำ ขาตั้งคู่ คอท่อใสๆนะครับ จานเบรกใหม่ๆ ยาง Bridgestone หน้าหลังนะครับ นี่ด้านบนมีขายึดไฟหน้า ไฟเลี้ยวแต่งซ้ายขวานะครับนี่กระจกแต่ง ซ้ายขวาปลายแฮนด์ครบๆ มากับสีแดงเทานะครับ Cransberry Red นะครับ Aluminium Silver เบาะ Journey Project นะครับ แล้วก็มีถาดหลังให้ด้วยนี่ Journey Project นะครับ กระเป๋า Triumph พร้อม rack ตรงรุ่นครบๆเลย คันนี้มี X ไปนะครับ ยัดกับท่อ เอ็น เจ็ด เดี๋ยวฟังเสียงกันตอนหลังนะครับ ดอกยางแน่นๆเต็มๆนี่ท้ายสั้นแล้วก็ไฟหลังแต่งนะครับ ไฟเลี้ยวก็แต่งใหม่ ใสๆเลยนี่ ไปดูเลขไมล์กันหน่อยครับ เลขไมล์สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยกิโลนะครับ มาฟังเสียงกันหน่อยโอเคสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะครับ จัดไปได้เลยจัดทรงมาหล่อๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับ